มันกัดอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง บอกแล้วมันกัดอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง ไอ้ห่าเอ้ยคาบเหยื่อเฉยๆ คาบเหยื่อไปเฉย ไม่มีลมก็มีฝน โดนจนได้โดนจนได้แหละ โดนจนได้แหละ <laughs> โดนจนได้แหละ คางปะน่ะ คางปะน่ะ <laughs> เอาจนได้ผมโอ้ยคาง 3 ตัวแล้วชะโดแวนก็มาเก็บปลาคอยน้ำมันขึ้นใหม่กัดนะ คางเข้าคางกรรมการเตะ <laughs> เอาจนได้ครับชะโดสักประมาณ เกือบโล <laughs> เนี่ยผมฝากไว้ด้วยครับเตะแก้คันเบ็ดทางเดียวครับผมมันมีหลายตัวนะที่มันจะกัดอะ โอเค ฝากไว้ด้วยนะน้ำขึ้นใหม่นะมันน่ามีลูกคอกชะโดมากเลยฝนมาด้วย โอเคครับผม หาดูที่ที่มันเหมาะกับที่ชะโดมอยู่ที่มันดูแล้วตีไปแล้วมันมีขึ้นน้ำไอ้พวกเนี้ยตีไม่กี่ทีอาจจะขึ้นน้ำโชว์เลยครับไม่ขึ้นน้ำก็ดันใส่ก็โอเคเลย3 แต้มสุดยอดครับผมชะโดยามเย็น